สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้มาดูการจัดส่งเจ้าตัวเล็ก ของหจก.เสรีเป้ธีรพงศ์ครับ เสี่ยเป้จัดของใหม่มาเลยคุณผู้ชม อยู่กันกับ KOBELCO SK35SR นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถใหม่แกะกล่องครับ ออกศูนย์อาริยะนะครับ อาริยะอีควิปเมนต์มาจากกรุงเทพเลยนะครับ ออกตั้งแต่ 2 ทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ 24 ตุลาคม ขึ้นเทรลเลอร์ 12 ล้อมาเลยนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถที่เอาไว้จัดส่งตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึง 140 เลยนะ ผมว่านะ เพราะว่าเทรลเลอร์ขนาดนี้มันก็จัดส่งให้ลูกค้าตามหมู่บ้านได้นะครับ เข้าออกตามถนนหมู่บ้านได้สบาย ถ้าเป็นเทรลเลอร์โลเบดก็จะไปยากนะครับ 140 น้ำหนักก็ไม่เกินด้วยนะ ตัวนี้ก็ใส่ได้ 30 ตันนะครับ เฉพาะตัวเปล่าน่าจะประมาณไม่เกิน 11 ตันนะครับ ไม่เกิน 11 ตัน ก็น่าจะได้บรรทุกสินค้าอยู่ประมาณ 18-19 ตันโดยประมาณนะครับ คันนี้เสี่ยเป้เลือกที่จะเอาลายออปชั่นด้วยนะครับ ลาย piping หรือว่าลายออปชั่นนะ นี่นะครับ โอ้ เอามาเจิมที่วัดครับ ลงที่แรกเลย ลงวัดก่อนเลยนะครับ เอามาเจิมก่อน เจิมก่อนครับ เดี๋ยวค่อยจะเอาเข้าบ้านนะครับ จะพาเดินดูรอบๆหน่อยนะครับ จริงๆก็มันก็เป็นรถที่เห็นกันบ่อยแล้วล่ะนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะ ผมเองก็เคยถ่ายของหลายๆทีมงานมาแล้วนะครับ อ๋อ สวยนะ สวยสวย ช่วงล่าง โรลเลอร์ล่างสี่ลูก เอ๊ะ ต้องมีเก๊ะยางนะเนี่ย โอ้ ย้อนแสงครับ อ่ะ เดี๋ยวลงเลยครับ ตอนนี้น่าจะลงเหยียบพื้นปูนได้เลย ไม่น่าเสียหายนะครับ เพราะว่าตัวเล็ก น้ำหนักแค่ 3 ตันครึ่ง ปั๊บ ปั๊บ เออ รถรุ่นเล็กครับก็ พวกประตูบานก็จะเป็นแบบบานสไลด์นะครับ รุ่นเล็ก พับคอครับ ยืดคอคืน ปึ๊บ โอ้ รถเยอะจริงๆ ครับวัดนี้ <laughs> ถ่ายอีก ถ่ายอีก ส่งให้นำเนี่ย มาทางนี้ มาทางนี้ แสงมันจะงาม โอ้ โอ้ น่าจะเป็นคนขับเทรลเลอร์ที่พอขับได้นิดหน่อยนะครับเนี่ย พอขับรถขึ้นขับรถลงได้ เวลาจัดส่งให้ลูกค้านะครับ คนขับเทรลเลอร์สายนี้ก็ต้องขับ เขาก็ต้องขับได้นะครับ โอ้ กรุบกรับกรุบกรับเลยครับ ของใหม่นะ โอ้ เดินนิ่มดีมากครับ <laughs> ใบมีดเสมอขอบแท็กเป๊ะเลย
เอาหมดเลยเนาะ เออ นี่นะ ช่วงนี้แหละครับ
โอ้ เอา มันมีโตไอ้ปลดไว้พร้อมด้วยนี่
ไหน
นี่ นี่ ลายปลดไว้ด้วยนี่ นี่
ปลดไว้อะไรนี่ อีหยัง
ลายตัวปลดไว้ตัวไอ้ ตัวหนีบบุ้งกี๋ สลักบุ้งกี๋ ตัวปลดไว้ไหม โอ้ย
โอ้
เออ
มีแนวพิเศษอยู่
ไว้กัน
อันอื่นไม่ได้ครับ
ไปติดเพิ่มนี่เบิดหลายบาทอยู่เด้นี่
อะไรล่ะเนี่ยพิเศษ
เจิมเสร็จลองระบบกันหน่อยครับ นี่ ประตูเป็นแบบบานสไลด์ครับ คันนี้เองก็ถือว่าออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะครับ มีทั้งลายแยก ลายไพปิ้ง หรือว่าลายออปชั่นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีตัวระบบปลดไวแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอะแดปเตอร์ปลดไวมาจัดส่งให้ตอน PM 50 ชั่วโมงนะครับ PM 50 ชั่วโมงแรกก็จะให้ช่างศูนย์มาใส่ให้ด้วยเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคันแรกเลยนะครับ คันแรกของศูนย์อาริยะเลยนะครับ ที่ได้ออปชั่นแบบฟูลออปชั่นหรือว่าจัดเต็มแบบนี้นะครับ ก็เป็นรถของทีมงาน หจก.เสรีเป้ธีรพงศ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นคันแรกของอาริยะเลยนะครับ ที่ได้ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับ ก็จริงๆ เสี่ยเป้ก็เป็นลูกค้า ชั้นเยี่ยมนะครับ น่าจะคันที่ 3 แล้วนะครับ คันที่ 3 แล้วนะครับ ที่ออกกับอาริยะนะครับ ก็เป็นลูกค้าชั้นเยี่ยมนะครับ เขาก็เลยแบบว่าจัดเต็มให้เลยนะครับ จัดเต็มให้เลย ก็จริงๆก็ถ้าเป็น ลูกค้าที่ใช้เงินช่วยดาวน์หรือว่าซับดาวน์อะไรพวกนี้รับส่วนลดก็อาจจะไม่ได้จุดๆนี้นะครับ ออปชั่นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ราคาปกติเลยนะครับ ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับ เขาก็จะจัดออปชั่นเสริมเอาจัดเต็มมาให้นะครับ ก็ แล้วแต่โปรโมชั่นของเดือนนั้นๆ หรือว่า ตัวเลือกของลูกค้าที่คุยกับเซลล์นะครับ กำลังลองระบบครับ คนเคยขับแต่รถใหญ่นะครับ มาขับรถเล็กเป็นยังไงครับ มุมมอง แต่รู้สึกว่าน่าจะได้เอียงๆครับเอียงๆแบบว่าบูมมันบังกระจกหน้านะครับ มันไม่เหมือนรถใหญ่นะ รถใหญ่เนี่ยกระจกหน้ามันจะแบบว่ามองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ได้อย่างชัดเจนเลย ครับสวิง อันนี้ทำงานวางท่อประปาครับ หรือว่าทำงานในที่แคบขุด footing อะไรประมาณนี้แหละเนี่ยครับ มันก็จะพับคอได้นะครับ เขาเรียกว่า บูมสวิงนะครับ แต่ถ้า อยู่ข้างบน arm นั้นก็จะเป็น offset boom นะครับ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบบูมสวิงแหละ ก็ตัก วาง แนวกำแพงนะครับ วางท่อหรือว่าเดินสายไฟแนวกำแพงนะครับ ก็ ต้องได้ใช้แน่นอนตัวนี้นะครับ คือ มันระบบเขาดีนะ ไม่เปิ้งปั้งนะครับ สมมติว่าเรา ยืดบูมอะไรสุดก็จะไม่ปักปักไม่แบบว่า โอ้เป็นรถใหม่ด้วยแหละคุณผู้ชมอย่างว่านะรถใหม่นะมันนิ่ม <laughs> อะไรก็ดีครับรถใหม่นี่
มันตั้งหักก่อน
งั้นครับขั้นการนี่สิล่ะ
ว่า
แม่น
ปานรถโหลดแต่นะ
บ่เขาบ่โหลด